สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางมาเลาะอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะ อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ เพื่อที่จะเก็บภาพไว้ดู กันในอนาคตว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง เพราะว่าแอดมินก็ มา มาบ่อยๆแหละนะครับในแถวๆนี้นะเพราะว่าแต่ละครั้งมาที่แต่ละทีก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับช่วงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีการเปิด รถทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะฮะจาก บางใหญ่ไปกาญจนบุรีนี่ก็เปิด ยังไม่เป็นทางการนะฮะก็เปิดทดลองหรือว่าเปิดยังไม่เก็บเงินอะไรเนี่ยก็ก็ให้ใช้บริการกันอยู่ตอนนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ถึงกับเปิดอย่างเป็นทางการ แต่ก็สามารถใช้ บริการได้ในเทศกาลต่างๆเนี่ยที่เขาจะประกาศเนี่ย ก็มีการทดลองให้วิ่งนะฮะตรงนี้ ก่อนหน้านั้นยังไม่ได้มีนะครับ ทางดงทางด่วนอะไรเนี่ยก็เป็นสามแยกบางใหญ่นะจากสามแยกบางใหญ่ก็ทำเป็น ที่ขึ้นลง หรือว่าหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางไป ที่จะสร้างอยู่นะฮะก็คือบางบัวทองบางขุนเทียนอะไรพวกนี้ก็มีโครงการนะครับ จะเห็นได้ว่า ถนนนะครับ ยกระดับระโยงระยางนะค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะฮะตรงนี้ก็คือนี่นี่ก็ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง จากที่เดิมๆแอดมินไม่ได้มาครั้งก่อนๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะตรงนี้ และณปัจจุบันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะสำหรับบางใหญ่ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องการสาธารณูปโภคนะฮะเนี่ยเรื่องถนนหนทางอะไรพวกนี้ หรือว่าในด้านเศรษฐกิจก็มีห้างเปิด ตรงนี้หลายๆห้างนะปิดแล้วก็มีนะครับบางห้าง ก็มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างอำเภอบางใหญ่ช่วงนี้ หลังจาก เดินทางนะครับลงมาจาก ทางที่กลับรถนะแอดมินกลับรถมาลงตรงนี้เลยนะครับกาญจนาภิเษกก็เลี้ยววิ่งมาเรื่อยๆก็เลี้ยวเข้าอำเภอบางใหญ่แหละครับตรงนี้ อันนี้ก็คือ เขตตัวอำเภอนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ ตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็นาหูนาตานะครับก็ก็เปิด ซึ่งโดยปกติเนี่ยบางแห่งเนี่ยเขาไม่ให้จอดรถนะแต่ว่าตรงนี้เขามีที่จอดนะ ก็น่าจะเก็บเงินหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าแอดมินไม่ได้จอด สำหรับตึกแถวอาคารพาณิชย์ตรงนี้ ก็ ถือว่าเปิดกันเยอะเลยนะครับไม่ค่อยมีปิดเท่าไหร่นะตรงนี้ ซึ่ง บางเขตบางพื้นที่ก็ จะตึกแถวอาคารพาณิชย์ค่อนข้างที่จะรกร้างว่างเปล่าแต่ว่าตัวอำเภอบางใหญ่ไม่นะครับ ยังแน่นอยู่คึกคักอยู่เหมือนเดิมนะครับทั้งทั้งที่ว่า ห้างสรรพสินค้านี้ก็มีเยอะเลยนะครับในด้าน ด้านหน้าของอำเภอเนี่ยตรง กาญจนาภิเษกครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตอีเกีย บิ๊กซีโลตัสเนี่ยเยอะเลยนะฮะหลายสาขาด้วยนะฮะติดติดกัน ก็ ไม่มีผลนะตรงนี้ก็ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เขาก็ดำเนินการกิจการกันไป ตามปกติเรื่อยๆนะครับตรงนี้แอดมินก็เลาะมาเรื่อยๆนะตรงนี้ ตรงนี้ก็คือบางใหญ่ซิตี้แหละนะฮะตรงนี้ก็ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับนิดนึงว่าเป็นยังไงกันบ้างตึกแถวอาคารพาณิชย์ แล้วก็ในเขตอำเภอบางใหญ่เป็นยังไงก็ มาเก็บภาพบรรยากาศไว้นะในเรื่องตึกสูงหรือว่าอาคารตึกสูงหรือว่าคอนโดเนี่ย ก็ผุดขึ้นอยู่นะฮะก็เยอะพอสมควรนะครับก็ ไม่ถึงกับว่าจะหนาแน่นมากเลยทีเดียวแต่ว่าอนาคตเนี่ย เป็นไปได้เลยแหละนะฮะว่าจะเป็นแหล่ง คอนโดมิเนียม เพราะว่าในเรื่องของตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็ยังเท่าเดิมนะครับไม่ค่อยมีการ หรือว่าเปิดโครงการใหม่ๆขึ้นมานะ ส่วนใหญ่โครงการใหม่ก็จะเป็นแนวคอนโดนะอยู่ ในซอยนะฮะตรงนี้แต่นี้มันอยู่ตรง เมนหลักเนี่ยถนนเมนหลักก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ตึกแถวอาคารพาณิชย์เขาก่อสร้างไว้ก่อนแล้วนะฮะในเรื่องของการทำมาค้าขายแต่ก็ เห็นกันแวบๆนะฮะในเรื่องในซอยเนี่ย เข้าไปก็จะมีการตึกแถวการสร้างคอนโด แทนตึกแถวกันกันค่อนข้างที่จะหนาหูหนาตาแอดมินปกติจะเลี้ยวซ้ายนะครับเนี่ยแต่ว่าวันนี้ เลี้ยวมาทางขวานะเพื่อที่จะออกไปสู่ แถว กาญจนานะครับเพราะว่าเส้นนั้น ก็จะทะลุถ้าตรงไปก็จะเป็น ตรงข้ามคือเซ็นทรัลเวสเกตนะตรงนั้นแต่ว่าตรงนี้จะเป็นแนวศูนย์ราชการนะครับก็เป็นตลาดแล้วก็ศูนย์ราชการหลายๆหน่วยงานนะครับเนี่ย ทางด้านขวามือเนี่ยก็คือแนวตลาด ซ้ายมือนะขออภัยก็เป็นแนวตลาดนะทางด้านขวามือก็เป็น มันจะมีหลายอย่างนะครับมีประมงมี โรงเรียนมี สถานีตำรวจ ที่ว่าการอำเภอแล้วก็สำนักงานที่ดินนะครับตรงนี้ก็จะมาอยู่ ในย่านนี้แถวๆนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแหล่ง ของส่วนราชการนะครับ นั่นก็คือเป็นเขตบริเวณของหน่วยงานราชการนะครับ ก็ดูบรรยากาศกันมาเรื่อยๆตรงนี้น่าจะไม่ค่อยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่ากับด้านถนนเมนหลัก หรือว่าถนนใหญ่นะฮะตรงนี้ก็ยัง ยังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงยังเหมือนเดิมอยู่นะครับนี่ฮะ ดูกันมาเรื่อยๆบรรยากาศ วันนี้โชคดีนิดนึงนะฝนไม่ตกนะครับเลี้ยวออกมาแล้วนะฮะตรงนี้ก็ ยังอยู่ในเขตบริเวณของตัวอำเภอบางใหญ่อยู่นะครับตรงนี้ ก็มา ดูตรงนี้จะเป็นก็จะวิ่งออกไปข้างนอกนะครับตรงนี้ เนี่ยปกติ ตามที่แอดมินเคยมานี่จะไม่ได้ออกมาทางเส้นนี้นะครับจะไป เลี้ยวซ้ายตรงทางแยกนะก็จะออกก็จะทะลุเซ็นทรัลเวสเกตไปเลยแต่ว่าตรงนี้ มาดูบรรยากาศเก่าๆนะฮะตรงนี้เป็นแหล่งดั้งเดิม เป็นยังไงกันบ้างนะครับตรงนี้ก็ ฝั่งทางด้านขวามือเหมือนมีเป็นแฟลตนะฮะตรงนั้นเป็นแฟลตเป็นที่พักอาศัยและข้างล่างเป็นตลาด ทำมาค้าขายนะครับตรงนี้ก็แอดมินก็เคยมาบ่อยๆเหมือนกันตรงนี้ เนี่ยตลาดบางใหญ่นะฮะตรงทางด้าน นะซ้ายมือนะฮะ กว้างขวางใหญ่โตเลยแหละนะครับบางใหญ่ ก็ดูกันมาเรื่อยๆตรงนี้แอดมินก็จะออก เข้าสู่ถนน กาญจนาภิเษกนะฮะตรงนี้เนี่ยเลาะมา ก็จะไปกลับรถเพื่อที่จะไปเลาะในด้านฝั่งเซ็นทรัลเวสเกตเป็นยังไงกันบ้างนะครับตรงนี้ก็ ดูกันมาเรื่อยๆวิ่งบนถนนกาญจนาภิเษกหรือว่าเดิมก็คือตลิ่งชันสุพรรณบุรีนะครับตรงนี้ ก็ตรงนี้เขาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นกาญจนาภิเษกแล้วก็เรียกง่ายกว่านะครับแต่ก่อนนี้ ตลิ่งชันสุพรรณบุรีนี่ตรงนี้เหมือนว่าจะมีการรื้อหรือเปล่าให้ไม่แน่ใจเนี่ยเห็นมีสังกะสีเนี่ยคือบิ๊กคิงในตำนานนะครับเมื่อสักครู่ทางด้าน ซ้ายมือเนี่ย เห็นมีล้อมสังกะสีนะครับอันนี้ก็ มีการ น่าจะมีการรื้อถอนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะตรงนั้น แล้วก็มี ตรงนี้จะเป็นแต่ก่อนคือคาฟูนะฮะหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นบิ๊กซี นะครับมีติดกันเลยนะครับบิ๊กซีกับโลตัสนะใกล้ๆกันแหละ ติดกันอันนี้ก็เป็นทางเลือกของลูกค้าที่จะมาใช้บริการนะแล้วแต่จะลงจะ ซื้อที่ไหนอะไรยังไงก็ สุดแต่นะฮะความชอบหรือว่า เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี มันประมาณนั้นนะครับตรงนี้ ก็แล้วแต่นะครับบางห้างเขามีโปรมีอะไรแต่ส่วนใหญ่ห้างไหนมีโปรก็จะตามตามกัน หลังตรงนี้ก็ยังอยู่บนถนน กาญจนานะครับที่จะมุ่งหน้าไปนู่นแหละสุพรรณบุรีแต่ว่าแอดมิน กลับรถตรงทางกลับรถตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ที่ให้กลับ รถแล้วก็ จอดรถ จอดแล้วจรของ บี ที เอส นะรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับตรงนี้ ดูกันมาตรงนี้นิดนึงนะครับเผื่อที่ว่า ใครมาก็จะได้ก็ต้องเข้าเลนทางด้านขวามือนะฮะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาแล้วในนี้ลงมาจาก ที่กลับรถนะครับตรงทางโค้งนะสะพานกลับรถแล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะที่จะ มาเลาะดูกันต่อนะครับยังอยู่ในส่วนของ อำเภอบางใหญ่อยู่นะครับตรงนี้เนี่ย ไอ้ทางด้านขวามือเนี่ยไอ้ขออภัยพูดผิดพูดถูกทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแนวจอดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแนวจอดรถของ จอดแล้วจรของ บี ที เอส นะฮะตรงนั้น ก็สามารถจอดรถแล้วก็ใช้บริการรถไฟฟ้าได้เลยนะครับตรงนี้อัตราค่าจอดเขาก็จะมีโปรนะฮะไม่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 แน่นอน ก็แล้วแต่นะฮะ ตรงนั้นก็หลังจากนั้นก็มาเรื่อยๆตรงนี้ก็เหมือนว่า จะแต่ก่อนมีบิ๊กซีนะแต่ว่าเขารู้สึกว่าจะ ปิดกิจการแล้วนะฮะตรงนั้นก็ เหลือแต่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีเป็นบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้านะฮะตรงนี้ก็ถึงเซ็นทรัลเวสเกต อันนี้ก็อยู่บนในแนวของบริเวณนะครับแยก บางใหญ่นะฮะ แอดมินก็จะมาเลาะแถวแถวเซ็นทรัลนะฮะ แอดมินเข้าเซ็นทรัล เวสเกตแล้วก็จะเดินทางกลับนะฮะตรงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการเดินทางอยู่เหมือนเดิมเนี่ยฮะตรงนี้เข้ามาแล้ว เราหาที่จอดรถนะฮะจะไปจอดด้านหลังนะครับตรงนี้เพราะว่าด้านหน้า ก็สะดวกเหมือนกันด้านหน้าก็จะเป็นจอดใต้ดินนะแต่ว่าด้านหลังก็ สามารถจอดข้างบนได้นะครับตรงนี้ มาเลาะดูก็ถือว่าเป็นห้างใหญ่สุดในจังหวัดนนทบุรีเลยนะครับเซ็นทรัลเวสเกตก็ตามข้อมูลนะครับ โอเคครับตรงนี้แอดมินก็จะเลาะมาทางด้านหลังของ ห้างเพื่อที่จะจะเข้าไปจอดรถนะครับตรงนี้ เรากันมาเรื่อยๆตรงนี้แนวฝั่งทางด้านขวามือก็จะเป็นแนวคอนโดมีทั้งว่ากำลังก่อสร้างแล้วก็สร้างเสร็จมีคนเขาอยู่ กัน ก็มีนะครับ ก็ดูกันมาเรื่อยๆที่จอดรถก็เยอะอยู่นะฮะแต่ว่า วันหยุดเนี่ยหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์หยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์แน่นนะครับลูกค้าค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยนะฮะ คือที่จอดรถบางวันก็ไม่พอนะครับแอดมินแต่ว่าแอดมินมาอย่างเช้าๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาไม่มีที่จอดนะฮะ แต่ถ้าจะมาช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงค่ำๆนี่ก็จะเจอปัญหานะครับเรื่องนี้เรื่องที่จอดรถทั้งๆที่ที่จอดรถก็เยอะเลยทีเดียวครับ คลิปลามาเลาะอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ